เดตครั้งนี้นะ ซึ่งก็ไปดูมาทางจาก TikTok นะคะ ไปดูเป็นความลับเนี่ยแหละเนาะ ก็เป็นบ้านกระท่อมตรงนี้นะ ให้เราเข้าไปกันเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็มาที่ห้องน้ำนะ เอาบันไดออกมาด้วยนะ น่าจะวางประมาณนี้นะอ๋อเดี๋ยวโอเคเอาวางมานี้ ขึ้นไปตรงบันไดเดี๋ยว คือเขาจะบอกอะไรให้ มันมีแมลงสาบด้วยนะ อ๋อมันไปไหนแล้วเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยไม่เป็นไรหรอกนี่มันจะทะลุขึ้นไปด้านบน นี่ขึ้นมาแล้วนะคะไม่ใช่หลอนอะไรนะนี่หลอนอันนี้นะเนี่ยตุ๊กตา แปลกๆนะคะมีเด็กอยู่ที่นี่หรือเปล่าเนี่ยเราเป็นของ <laughs> อย่างหลอนน่ะ วิหลอนมากเลยทุกคนอย่างหลอนน่ะ ดูดิ หลอนเกินก็ไปลองดูนะอ่ะแล้วก็ไปดูตุ๊กตาหลอนๆเนี่ยนะคะทุกคน เอาล่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็พามาดูความลับนะคะหลอนๆวันนี้ก็ไปเลยนะบ๊ายบาย